รถแฟดเลยรถแฟดเลย โอ้ยอีห่า
โทษโทษ
ไอ้แฟด
เฮ้ย
ปาระเบิดไปดิ
เอา
ไอ้น็อต
ขอโทษขอโทษ โอ้โหแฟนโอ้โอ้แฟน
เหี้ย
ตาย โอ้ยเหี้ยเลือด
หมดใช่ป่ะบีหมดใช่ป่ะ อยู่เอแล้วล่ะ เอ้า
เอหมดเลย เอ้า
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 เอาภาพเป็นอะไร
อะไรอะ
what
ภาพเป็นอะไร อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เอ้า
เดี๋ยว
คนโกงมีใครใช้โปรคนโกงถูกลงโทษและการแข่งขันเอ้ามีคนโกงด้วยเหรอ
เอ้า
ไม่มีด้วยเหรอ
เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งแม่งแบนทันทีเลยอ่ะ
เฮ้ย สวยสวยสวย่สีก็ดีสีก็ดี
เย
เออมึงกูจะได้ไม่ต้องเพ สวัสดีครับผมไก่ตัวปลอม
บัตรไม่ดี
ติดไลท์สกินนบเลยนะครับ
ไม่ได้
ชิคเก้นชิคเก้นดูคู่หวัดดีอ่ะหวัดไม่ดี
ดีแล้วไง
ชื่ออะไรชื่ออะไรหวัดไม่ดีอะชื่ออะไรหวัดไม่ดีอะ
ชื่อตุ๊กครับ
ช่องบินแน่นอน
สายคนตัดเอาดีๆเอาดีๆ
เออไง
เท่ากับ 000นะฮะ
นี่นะ
เออเรียกมันว่าไอ้ศูนย์มึงไม่มีอะไรอะ มันชื่อไอ้น็อตตัวปลอม
กดเลยนะ
ส่วนไอ้คนทางขวาก็ชื่อนายตัวปลอมส่วนผมก็ไก่ตัวปลอม
สวัสดี
มึงพูดเหมือนคนก๊อปมึงเยอะ
ปัญญาอ่อน
เออ
Match found.
วันนี้เราจะมาเล่น Apex
เบื่อตรงไหนวะไอ้ปิก
อ่ะมาเล่น LOL ก็ได้
กูได้ฟินิกมาอะไร เห็นเขาโชว์ให้ดู
วันนี้เราจะมาเล่น LOL เวอร์ชัน FPS
I'll show 'em just how many tricks I know.
ปัญญาอ่อน
มันเหมือนนะเว้ย
น็อตน็อต
เบื่อตรงไหนวะ
น็อตกด V ทีหนึ่งกด V ทีหนึ่ง
ฮะ
กด V รอบหนึ่ง เสียงออก
กดแล้วเนี่ย
อ้าว U ก็ได้อะ
กดดีวี
ไม่ติด
มีปิดไมค์แม่งให้หมดเลย
เออเข้าไปตั้งเนี่ยผมไม่ปิดเลย
เดี๋ยวรอก่อนรอ
Spike here.
ได้ยินปะ
ได้ยินอยู่ในนี้ก็ต้องได้ยินดิ
ไม่ในเกม
ไม่ได้ยิน
โอ้ยมันไม่มีใครมากูเลย จะเอาเอเหรอ พี่ไก่เอาเอเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมดักกลางไง ผมดักตรงมาร์กอะ
Smoke's down.
ฟีนิกซ์นี่โคตรน่ารำคาญนะคือไม่พวกเดียวกันก็ยังโดน
Molly.
มีรถไม่ไก่
ยังไม่
ตายกันหมดยังหรู
มาแล้วตัวหนึ่ง อยู่ข้างใน
Caution here.
รอหดรอหด ถอย
เจ็บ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 
ตัวแปด โอ้ยผมโดนร้อนผมโดนร้อน
Stim beacon here.
ลาดเพื่อนใหม่
ผมร้อนผมร้อน
มันเจ็บแล้วผมเอาลูกซองยัด
อะไรผม
ตาม
ไปสองเม็ด
รออะไรรอ ตาย โอ้ยเหี้ยเลือด
หมดใช่ป่ะบีหมดใช่ป่ะ อยู่เอแล้วล่ะ เอ้า
เอหมดเลย เอ้า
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 เอาภาพเป็นอะไร
อะไรอะ
what
ภาพเป็นอะไร อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เอ้า
เดี๋ยว
คนโกง มีใครใช้โปร คนโกงถูกลงโทษและการแข่งขันเอ้ามีคนโกงด้วยเหรอ
เอ้า
ไม่มีด้วยเหรอ
เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋ง แม่งแบนทันทีเลยอ่ะ
เฮ้ย สวยสวยสวย่สีก็ดีดีก็ดี
เย
เออมึงกูจะได้ไม่ต้องเพ มาเอาจนต้นแบบมาจากใน
ใครอะ
KDA อ่ะในเพลง KDA ใน LOL อ่ะ มันชื่อไคซ่าป่ะ
รู้ปะล่ะ
ไม่ใช่ไอ้เล่นอากาลิเอออากาลิ
ตัวน้ำคานมาอีกแล้วสองตัวเลยทีนี้
แจ้งแบนเพื่อนไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวเด้งหมดเร็ว
แกล้งเอาแปะ
เผื่อเราอาจจะเด้งเองก็ได้นะ
ใช่
แกล้งมั่ว
ไอ้พวกปลอมจนจมูก
ใช่ปะล่ะ นี่ไงพี่ไก่นี่มันคือพลังงานไอ้นี่ไงที่ระเบิดอ่ะ มาดูดิ
หืม
มาดูดิ เนี่ยเห็นปะพลังงานที่มันระเบิด ดูดิใช่ปะล่ะสีดำ
ใช่ ใช่
ที่มันสั่งให้ระเบิดได้
ที่เราโดนแม่งบอมตลอดอะ
ไปไปเล่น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 
Smoke's down. Molly.
เอาชิบหายเด้งใส่กู น็อตมาน็อตมาน็อตมา
ตรงไหนมา
เนี่ยมาเนี่ยมากลางเนี่ย
Caution here. Stim beacon here.
แฟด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 
อุ๊ย อุ๊ย ออกไปทำพวยวะกู
เออจริงๆไม่ต้องออกก็แฟดได้นะ
โทษโทษ เออ
โอ้สามตัว โอ้สามตัว เฮ้ย
เฮ้ย ตัวนั้นพี่ไก่ยิงเจ็บด้วยเหรอ
หลัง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 นายหลังเข้า
ไม่ไหวไม่ไหวนะ
เฮ้ยได้
ก่อนตาย
ขับตายได้ตัวนึงเลย
น็อตเห็นป่ะผมยัดหน้าโอเมนไปนะ
โอ้ย
กวนตีนกวนตีน
ผมยัดหน้าโอเมนไปเต็มๆเลยนะ
มาจิ
เดี๋ยวกูเอาคืนใช่ไหมนาย
Hey.
อ้าว เฮ้บ้านมึงดิ
เอาหาเรื่องไอ้ไก่
มึงเฮ้ทำไมเฮ้ยผมยัดหน้าโอเมนนะเมื่อกี้
นี่เดี๋ยวเข้าวาร์ปเลย
เฮ้ยระวังนะ เมื่อกี้ผมยิงระเบิดติดตู้นี่ด้วย
ไม่เอา
Smoke's down. Molly.
น็อต ปิดให้ปิดประตูขังน็อตไหม
จ้า
มาวะ มาวะ
ไม่ต้องไป
ไปบีไปบีไปบี
บีเลยโกบี
เบโกบี
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจใครเข้าวับ
เอ้ยมี
บีใช่ป่ะ
พอเหรอ
น็อตแฟดได้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
น็อตแฟดเลยน็อตแฟดเลย โอ้ยอีห่า
โทษโทษเฮ้ย
ไอ้แฟด
เฮ้ยเฮียโป
อ้าวใช่เหรอ
ใช่เหรอ
Caution here.
ที่ล็อกโบเลย
ไม่ยิง สโมก
Spike planted.
โปเนียด้วยนะ นาน
เจ็บเจ็บเจ็บ ซ้ำเลยซ้ำเลยปาระเบิดไปดิ
เอ้า
ไอ้น็อต
ขอโทษขอโทษ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
เพื่อน
โอ้โหได้แล้วโอ้โอ้แฟน
Player standing.
เหี้ย มึงเล่นอะไรเนี่ยน็อต
ตาย
ขอโทษต้องขอโทษขอไปขอการขอการขอการทีโทษทีเมื่อกี้พลาดเล็กน้อย
โอ้ ดวงตาของฉันมันมืดมิด
โทษโทษโทษทีโทษทีโทษที
เก่งมึงเก่งตอนกูไม่อยู่อ่ะ
ไปไปไป
พอกูมามึงเล่นอะไรเนี่ย
ไม่กัดจังหวะไม่ดีกัดจังหวะไม่ดีโทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่
มันต้องถอยหลังมานิดนึง
โทษทีโทษที มันติดขอบมันติด
แม่งถ้าในกูสว่างจ้า เลย
You better run, Sova.
แล้วแม่งชาร์จด้วยนะ แล้วแฟลชก็โคตรดี
Smoke's down.
เอกแล้วล่ะ
Molly.
เอว่ะ
เอ เฮ้ยดัก อยู่บีตัวนึงเนี่ย แม่ง
ต้องแฟลชแต่เพื่อนด้วย
ดวงตาของฉันมันมืดมิด เอ้าไม่มีใครมาเอเลยชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียว
มันจ้า ผมกำลังไปผมกำลังไป
มันอยู่เอมันอยู่เอมันอยู่เอ
กี่ตัว
อ้าวกูโดนแล้ว
ผมดูผมดู ไหนไหนไหน
ไอ้เพื่อนส้นตีนมึงไม่เฝ้าหลังกูหน่อยเหรอ
มันรู้แล้ว มันฝั่งนู้นรู้เยอะด้วยนะ อีโซวาดอะ
กูจะโดนตัวเองด้วย
Joke's over!
มึงเล่นอะไรเนี่ย
You're dead!
เจ็บ น็อตบันได
ได้ตีเลย
เฮ้ยเฮียนี่มันรู้ดีแต่ว่า
Spike planted.
โดนระเบิดเพื่อนตัวเองไปดิโง่
Enemy kill.
ตัวน่ะ หน้าตายเหรอ
ผมนึกว่ามีคนตามผมนึกว่ามีคนตามอ่ะเลยผมไม่
เอาเฮีย มึงตายเหรอ
ใช่
Last player
อ่ะ
เอา
standing.
อืม
อ้อมหลังด้วย
นั่นไง
ซ้าย
ซ้าย
ซ้าย ซ้าย
เอ้า เนี่ยเหมือนทีมเราเล่นโง่ๆไงไม่รู้อะ
เออเหมือนมันไม่มีหูฟัง
ใช่ไม่ใช่เราสามคนอ่ะ
เนี่ย
เอาเรามาแบกสองคนนี้กันเถอะไอ้เหี้ย
กูไม่เอาจริงกู
ใครไม่ได้
Human or not, that omen can be killed.
จะขอ คำ
<laughs> กูเล่นสไนแต่แม่ง
Smoke's down. Molly! Stim beacon here.
มานี่มา
ไม่
นี่มาตัวหนึ่ง
Caution here.
มาช่วยกูด้วยมาช่วยกูด้วย
ผมก็มา โอ้โห ลาก่อนผมตาย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
Caution here.
อืม
หายแล้วซ้ายว่ะ
ตัวบอมจะมาเอเอ้ยจะมาบีนี่หว่า ระวัง
อ้าวเพื่อน AFK ตัวหนึ่งอีเจ็ด
กูรอมันลงมา
Stim beacon down.
อีเจ็ด AFK
มันก็แฟดกูอะ เหมือนแฟดกูอะไอ้เหี้ยแฟดคืน โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้าใครแฟด
ไอ้เจ็ด โซว่าไม่แฟดดีกว่าเลย
นี่ถูกว่าอีฟินิกซ์
ไม่ใช่ไม่ใช่โซว่าไม่ผิด
30 seconds left. Spike planted.
มันยิงเหมือนรู้ดูอันหนึ่งนะ
มึงจะใส่กระสุนเพื่อ
ระวังข้างหน้า หน้ายาวหน้ายาว ระวังมันออก บอกแล้ว บอกแล้ว
มันโกงเว้ย
แม่นๆหน่อยเพื่อน แม่นหน่อยเพื่อน ไปใช้
เนี่ยเข้าไปหลายเม็ดแล้วเนี่ย
ไม่โดนตั้งเม็ดเลยเมื่อกี้เนี่ย
Last player standing.
อืม
โดน
ฟรี ฟรี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสับปืนยิงเลยเหรอ
คอยดูอีฟินิกซ์ไว้นะอีฟินิกซ์ฝั่งนู้นนะมันแปลกๆนะ
I will quench your eternal flames, Phoenix.
อ่ะกูเปลี่ยนปืนก็ได้อ่ะกูลองไม่ใช่ตัวไหน
ไอ้ ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์มันรู้ว่าผม
ใช่มันรู้
มัน รู้ได้แน่
Smoke's down.
มาว่าไหน
มา
Molly!
ไม่แดกกูหรอกพวกมึงอะ
มันอยู่ตรงไหน mark ด้วย mark ด่วนผมจะติ mark แบบแม่น
เออมาร์คเลยนะ
โอ้มาหมดเลย
mark ด่วนตรงไหน
โอ้โหฆ่าไม่ได้เลยวะ เฮ้ยซ้ายพี่ใหญ่ไปเห็นเหรอ
Spike planted.
Last player standing.
เฮ้ย หัวแตก
คิดว่ามันรู้มากไหม
นาน
รู้ด้วยว่าพี่ไก่มาตรงนี้
โคตรรู้เลย
กูย่องนะ
ไม่กูฆ่าไม่ได้
ทำไมมันรู้อ่ะทำไมมันหันมารอทางนี้กันหมดเลยอ่ะหลายตาแล้วนะมึงดูฝั่งกูศูนย์ตั้งแต่ยิงพวกมึงไม่เข้าแล้วนะ
ดูผมฆ่าเลย ที่จริงผมต้องฆ่าได้หลายตัวเลยใช่ปะล่ะ
เออ อะไรเนี่ยกูได้ตัวเดียวเนี่ย
วางโล่กัน
Smoke's down.
มึงมาช็อตกันรอมึงแล้ว
Molly.
ก็รู้ว่ามึงมีตัวเดียว
รออะไรละ
ซ้ายมาพี่ไก่ซ้ายมา
อ่ะน็อตตายยัง เฮ้ยมันอยู่ช่องยาว เยี่ยม
เอาดิสัตว์
One enemy remaining.
One enemy remaining.
On my mark.
ไอ้บอมอยู่นู่นล่ะ
ใช่
ไอ้เคสตัวไอ้เคสตัวเนี้ย
ไม่ได้ไปแล้วพี่ไก่
แต่ผมดัก
อย่าไปรวมกันก่อนบอมอยู่นี่
เดี๋ยวผมสโมกปิดบอมไว้ ไม่ได้มันเห็นในแมปอีก
เห็น
ถ้ามันรู้มากแสดงว่ามันรู้แล้วพวกเราอยู่นี่
30 seconds left.
ฮะเฮ้ยมาแล้ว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 
เขาวับ
Stim beacon here.
มาแล้วมาแล้ว พี่ไก่อย่าโยนเดี๋ยวมันก็รู้ดิ เพื่อนตะเอ้ย
Out of charges.
10 seconds left.
10 seconds left.
Smoke's down.
เออมึงโปรอ่ะ ขอบใจที่ให้ปืน มันจะเล่นแบบคนจนๆเนี่ยแหละ
แต่เหมือนกันเป็นจน
พวกมึงเล่นแปลกๆ เฮ้ยใครก็ได้ <laughs> มาอยู่เอบ้าง
ไอ้ไก่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งเหมือนกันน่ะ
ดี
เพิ่งรู้อ่ะ
เพิ่งรู้ นอนอ่ะ
Who do they think they are?
กูรู้ตั้งนานแล้ว กูก็บอกมึงอยู่ว่ามันหลุด นะ
Smoke's down.
อ๋อ
Molly!
เอาเชี่ยลืมซื้อคิวแฟตโอ้จบ
มานี่
Watching here.
นายไปช่วยเข้า warp ไปเลยเข้า warp ไปเลยเข้า warp ไปเลย เดี๋ยวกูดูให้ เข้า warp เข้า warp ไปเลย
มันมาดาวเอนะ มันมา warp แล้วตัวหนึ่ง อ๋อนาย
ผมมา
ระวังตรงนั้นด้วย
Caution here.
ระวังตรงนั้นด้วย
Right here.
เมื่อกี้มันสโมกปิดตรงนั้นแล้วแสดงว่ามันต้องมีคนจะไป
ไปบี
Spike planted.
นั่นไง
นั่นไงรอมา
อืม go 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 go
อย่าเข้าอย่าเข้า warp อย่าเข้า warp
อืมไม่ทันแล้วล่ะ
โดนหลอก
ว่ามันอยู่ยาว
วาร์ปเคลียร์วาร์ปเคลียร์
ผมวิ่งแฝงหัวตู้เลยไม่ได้
Smoke's down.
เฮ้ยมันเดินยิงแบบโง่ๆเลย ไม่กลัวเลยผมเลย
Last player standing.
โอ้โห
ตุ่มตาย
มันแอบมาได้ไง
Look at me and know that I am by your side.
มันเข้าวาร์ปอ่ะเอ๊ะ กูลอง snipe ดิ ถ้าอันนี้ยิงมั่งไม่ตายเหมือนอีตัวนั้นแหละเหมือนอีลุงที่กูเคยเจอ
ไก่ตรงต่อมันแกล้งไป
ถ้าทนายยิงมันไม่ตายนะ
อ้าว
เหมือนอีตัวลุงที่ผมเจอเลยเอาทนายเนี่ยยิงมันอะไม่ตาย
เพื่อนหลุดอีกคนเหรอ ไม่เอา
ไม่ว่ะ
Smoke's down.
เอาเลย เฮ้ยมาบอกมา
Ollie.
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะมึงปิดตรงนี้มึงรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ยมาบีมาบีมาบี
ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ โล่พัง
ทุกตัวเลยนี่หว่า
แข็งไว้นาย
Joke's over! You're dead!
ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่เนี่ยตัวหนึ่ง
Caution here.
โอ้แตกสามสี่ตัวเลย
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
อื ม
Last player standing.
ไอ้เหี้ยมันลุมยิงแบบ
ดูมัน ไม่ให้หน้าเลย
เฮ้ยรู้มาก
มันรู้พี่ไก่ให้
แล้วทำไมมันเบี้ยวว่าปืนพี่ไก่
30 seconds left.
พี่ไก่ยิงเร็วไหม
Stim beacon out of charge.
บะบอมบีเลยพี่
Smoke's down.
ไม่มีเตีย
ไม่มีนี่หว่าอันติพี่ไก่อีกสองขีด
Spike planted.
รู้มันรู้ว่าผมอยู่ บอกได้แค่นี้แหละ มันเบรกอะ
ไปขวาแล้ว
ขวาขวาพี่ขวา
Taken down.
หมดแล้วหมดแล้ว
ขวาเหมือนเดิมขวาเหมือนเดิม หลัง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 พี่หลัง
ไก่หลังมา
มันมาสองอะ
หลังเลย
ไม่เข้าวะ หนีอะปล่อยเลยเราตายปล่อยมาก
โอ้ยพี่
มันรู้เว้ย ฟังเสียงเดินนะรู้เลย
โหฟังอยู่เมื่อ
My sky smokes will give us all the cover we need.
กี้นะ
มันเบรกกันป่ะก่อนมันจะถึงประตูอะ
มันเบรกอยู่
รู้ได้ไงอะ
ไม่ไก่เอาอันติแม่
อะไรอ่ะ
อันติ มันชอบมาบีเว้ย
ก็ต้องขอรายงานแบบ
ทำไมมันรู้จังวะ แล้วพวกกูอยู่ตรงไหนพวกมึงรู้หมดอะ
GM ละ GM รายงานโคตรโคตรเร็วเลยเฮ้ย report โคตรเร็ว มันมา
ผมอยู่ในวัด
อ๋อ ใครได้คุ้มกัน ผม
Smoke's down.
บีเหมือนเดิม
Molly.
มาเอมาเอ
ไม่รู้อ่ะครึ่งครึ่งอ่ะในจอ โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ตาย อยู่ข้างหลังกู ตรงนี้เลยข้างกล่องเลย ถ้ามันรู้ว่านายอยู่เนี้ย ไม่ใช่ละ อีกเหลืออีก เห็นป่ะนาย หลัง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  ในประตูอะหลังที่สไนลั่นอะ
ไอสัตว์รู้ ไอ้นี้
ซ้ายซ้ายอีกมีซ้าย
Last player standing.
โอ้
ถ้ามันรอ
มาอยู่
One enemy remaining.
โคตรรู้มากเลย
ใช่มันรู้มาก
ผมรำคาญไอ้ตัวฟินิไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มันฆ่าเก้าตัวเนี่ย
Going back.
มา
รายงานเพื่อนด้วยดีกว่า
มัน AFK อะ
เนี่ยไอ้ตัว เกใช่ไหม
ผมขออันทีดิโอ้โห
เอาไม่ทันแล้วไปเก็บจุดอื่นเนาะ
กลัวเก็บไม่ทันเลยผมว่า
ถ้าเราจะรายงานแบบไม่รู้ว่าใครโกงอะอยากรายงานอย่างนั้นให้เขาไปเช็คอะ
ก็เหมือนที่มันที่หน้าจอไอ้นั่นอ่ะ
Smoke's down. Molly.
อ้าวไปอีก
เปิดไป ไอ้ว้าปะกูวะเอาว้าปะกูวะ
ไปเลย
เอาวะ
มันมา
Stim beacon here. Caution here.
หลายตัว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 
เออ มันรู้จังเว้ยเสียเอ้ย
อีโซว่าเล่นรู้มากด้วย
มันรู้ เอ้ยมันรู้ว่าผมอยู่ในนี้ด้วยนาย
มาก่อนมันอยู่นี่หลายตัว
ใช่
Caution here.
ผมไปไม่ได้
ไปไม่ได้คือดัก
มันด่าผมแล้ว
นอตโดนดักไปไม่ได้ สุดตายบุกแม่ง
มันวางอยู่ซัดได้เลย
Spike planted.
ข้างใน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  เดี๋ยวนายอ้อมรูนี่ออกซ้าย
Last player standing.
เห็นป่ะมันรู้มากปะ รู้มากปะ ระวัง อีฟินิกอะกูบอกเลยรู้มาก
อืม
ยิงรอมยิงรอ
ยึดแม่ เว้ย
Smoke's down. Molly.
เวงไอ้สัตว์
ไม่ต้องมา
Stim beacon down.
อืม
อยู่ตัวหนึ่งเพื่อน กด ไป
Who trained you? Smoke out of charges.
มาวับมาวับ
Open up the sky!
One enemy remaining.
มึงไปวางด้านในทำไมอะโด
ตัวเรื่อย
Spike planted.
ตามมากันหมดทำไมเนี่ย
มาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เมื่อกี้เนี่ย
เพิ่มความแรงให้โอดินนะ มัน มาแล้วมันมาแล้ว
Stim beacon here.
ทางไหนอะ
ทำไมวะ เราลุมยิงอะไรกันไหม
ซ้ำไหมนี่ โอ้ดูปืนกูเลย
Spike here.
โหปืนนายแม่งศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
ผมนี่ไม่ต้องซื้อเลย
ปืนนายแม่งศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
ไงพี่
เออใช้แล้วไปตาย ถึงกูจะยิงได้แค่ตัวเดียวก็เถอะ
ตายแล้วมาสอง
เอาน็อตไปสั่งเวยอะเมื่อกี้
ถ้าเราแพ้รอบนี้คือแพ้เลย
โอ้โห พร้อมแล้ว
เฮ้ย อ๋อ
Smoke's down. Molly. Joke's over! You're dead! Stim beacon here.
มันอดีตอะ
เคลียร์
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์มันก็หมดดิ
เฮ้ย
มันอยู่ว่า
แต่ตรงนั้นไม่เคลียร์แน่นอน
โอเมน
อืมหันขวาจริงเลยเนาะ
กาดไปเลยอีโอดินมึงกาดเลยมึงกาดเลย เออ เออ
เออ
มาได้วาง
บอมอยู่ใครอ่ะ
มาดูเพื่อน
เอ้าไม่เก็บบอมมา
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยว้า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 มา
เอา
Last player standing.
เฮียแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่ยิง
ขวา
เอ้า
มันว้ามันว้า
แกไม่เห็นแกไม่เห็น
แพ้ละ
Defenders win.
ยื้อเท่าที่ทำได้
แต่จะรายงานฟีนิกซ์ไหม คือกูสงสัยแค่สองตัวอีโซว่าอีฟีนิกซ์
ผมรายงานไปแล้ว แม่ง เอาซะแม่งตั้งแต่เริ่มเลยไม่
เออ
ให้
กูยิงใครแต่มันไม่ถ่ายวะกูว่ากูยิงเข้านะ รายงานมั้ง ห้ามดูเด็กและผู้ใหญ่ไม่ควรรับชม